ในกรณีที่เราอยากจะแพร่พันธุ์ต้นไม้ต่างๆที่เราชอบนะครับมันมีวิธีทำยังไงมาดูกันครับผมมีหลายวิธีครับหนึ่งในนั้นก็คือวิธีนี้อย่างแรกเลยเอากาบมะพร้าวมาครับเอามาแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำเพื่อที่ว่าเวลาเราสับมันเป็นชิ้นๆเล็กๆเนี่ยมันสับง่ายนะครับผมอ่ะ เนี่ยหยิบออกมา ผมแช่ไปประมาณสิบถึงครึ่งชั่วโมงครับสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง เอามาแล้วก็สับครับ อ่ะสับให้ละเอียดเท่าที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับผมหลังจากนั้น หลังจากสับเสร็จแล้วแล้วก็เอามาบรรจุใส่ถุงครับ นี่ครับ เอาใส่ถุงเสร็จแล้วแล้วก็มัดปากให้แน่นครับ จริงๆมันต้องเยอะกว่านี้นะเป็นก้อนๆกลมๆเลยนะครับเหมือนที่ตาม YouTube ก็ทำกันนะครับ แต่ กากไอ้อะไรนะกากมะพร้าวมันได้แค่นี้จริงๆหาแล้วได้แค่นี้จริงๆเขา เผาหมด นะครับมัดปากเสร็จแล้วนะครับมาตรงนี้ นี่ แบบนี้นะครับ อ่าปาดเปิดตรงนี้อ่ะเอามาถึงต้นไม้ที่เราจะเอ่อจะแพร่พันธุ์นะครับผมจะใช้เป็นต้นน้อยหน่านะครับผม ลูกอันนี้ลูกใหญ่มาก มาถึงเราก็เลือกกิ่งที่ไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปครับประมาณปีหนึ่ง แล้วก็มาบากนะครับใช้มีดหรือใช้คัตเตอร์หรือใช้อะไรก็ได้ ห่างประมาณนิ้วหนึ่งนะครับผมกะประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ นี่แล้วก็ ซอเอาเอาเอาเปลือกออกครับนี่ สังเกตว่ามันจะมีบากแล้วมันจะมีเนื้อเขียวกับเนื้อขาวครับ บากให้ถึงเนื้อขาวๆนี้เลยนะครับผมเนี่ยเนื้อขาวๆเขานะครับแบบนี้นะครับเนื้อเขียวนี่ต้องเอาออกด้วย เมื่อเลาะจนได้ถึงเนื้อแกนแกนเขานะครับเลาะถึงเนื้อขาวๆเราก็เอากะปิครับผม มาทาครับ กะปิจะช่วย ในการเร่งเร่งรากนะครับผม นี่ ปุไปเลย นี่ทาไปครับ เมื่อเราทำการทากะปิเสร็จแล้วเราก็เอาถุงที่เขาเราบากไว้นี่ครับครอบเข้าไปครับ นี่ ก็ปิดในชิดแบบนี้เลยครับผม ฮะแล้วก็ใช้เชือกฟางครับมัดให้แน่นเลยครับผม อ่า หลังจากที่เราทำทุกขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็อีกประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะครับผมก็ให้มาสังเกตดูมันจะมีถ้ามันออกปุ๊บเนี่ยรากขาวๆก็จะแทงออกมาครับเต็มนี้นะครับพอถึงตอนนั้นเราก็ค่อยตัด ตัดกิ่งตรงนี้แล้วก็ค่อยเอาไปปลูกครับผมวิธีนี้จะทำให้เราลดต้นทุนไม่ต้องซื้อพันธุ์เขามาปลูกครับประหยัดตังค์ได้อีกนะครับผมใครชอบวิธีนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับลองเอาไปทำดูครับผม